ครับทดลองก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ขึ้นคู่ 11 นะครับ แก่สูงนะครับ ไม่เสียเวลามาดูงานกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ทำมาใหม่นะครับ นี่นะครับ จะเน้นออกสูงนะครับ แล้วก็เป็นคู่นะครับ นี่นะครับ หน้า4ก็ได้หน้าลายก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นสูงแล้วก็เป็นเน้นทางคู่แล้วก็11นะครับ ทีนี้ลองดูหน้าลายมั้งครับ นี่นะครับ คู่3ครับ สูงครับ สูงครับ ตอง2ครับ 11ครับ ทีนี้ ลูกค้าบอกว่าบางทีขอแบบ ปิดฝามั้งครับ 11นะครับ คู่5ครับ สูงครับ หน้าลายบ้างนะครับ สูงครับ นี่นะครับ จะมีต่ำมาบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเขา จะจับทางเราได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นคู่แล้วก็เป็นทางแก่สูงนะครับ ทีนี้ เปิดฝาให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักมือคือเวลาเขย่าเขย่าลอยๆนะครับ นี่นะครับ หน้าลายครับ ลูกค้าตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นคู่ 11 แก่สูง ตัวนี้ชุดละ 950 นะครับ อันนี้ใช้ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่า ตัวนี้ทำมาแม่เหล็กไม่ติดนะครับ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ลูกใส่กิ้งครับ นี่นะครับ ให้ดูทุกหน้าได้เลยครับ ตัวนี้ทำมาใหม่พิเศษนะครับ ลูกค้าสั่งทำมานะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าท่านอื่นต้องการก็อันนี้ก็เอามาจัดให้ได้นะครับ ก็ตัวนี้ถ้าสนใจก็ 098-984-1961 นะครับ ID Line @jht8808g นะครับ ใส่แอดด้วย ช่องค้นหา ID Line ครับ ใส่แอดลงไปแล้วก็ jht8808g แค่นี้เองครับ แล้วก็แอดมาคุยกันได้นะครับ มีทั้งโอนเงินและปลายทางนะครับ ถ้าสั่งก่อนบ่าย 2ของก็ถึงพรุ่งนี้เลยครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ อันนี้ใช้จานวัดดวงนะครับ ที่ร้านขายใบละ100ครับ เนี่ยครับ จานวัดดวง จานไม่มีอะไรนะครับ ฝาตัวนี้ก็150ครับ ฝาสี ฝาธรรมดาก็100นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ